พระคาถาเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
เรื่องพระคาถาวิ่คัดมาจังเลยเกี่ยวกับเงินเงินทองทองคัดมาจังเรียกโชคเรียกทรัพย์เรียกอะไร
ค่ะ แต่ไม่มีความรู้สึก
แต่ไม่มีความรู้สึกไม่มีความศรัทธาไม่มีอะไรท่องเป็น
ถูก สวดไปงั้นๆอืม
ท่องเป็นอะไรก็ไม่รู้
ถูกต้องเลยพี่โอ
งงแงงงงแงงไปเรื่อยๆคุณไม่ได้หรอกครับผมบอกให้เลยถ้าคุณมีมีศรัทธาขึ้นมาหน่อย
ใช่ค่ะ
คุณเข้าใจไหมว่าการที่โฟกัสจิตเข้าไปอะเข้าไปตรงจุดนั้นนะว่าคุณจะต้องมีเงินหนึ่งล้าน คุณทำให้ได้คุณทำให้ได้อย่างจิตใจที่ที่คุณคิดอะนั่นแหละมันจะมาเร็วมากอย่างพระคาถาที่ มีพรสวดอะไรนะ พระคาถาเงินล้านไหม
ใช่ค่ะพระคาถาเงินล้านแล้วก็คือครูก็สวดบทคาถาเรียกทรัพย์นะพุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะอันนี้จะเป็นคาถาเรียกเงินเข้ากระเป๋าเรียกเงินเข้าบ้านนะคะ
อืม ครับเพราะว่า ครับ อ่ะแล้วพี่พี่พรลองตั้ง
แล้วก็คาถาเงินล้าน
ลองตั้งใจแบบ ลองตั้งใจแล้วสวดดิ
พุทธังเหรอ
อ่า
พุทธังอ๋อไม่
หมายถึงหมายถึงลองลองลองทำท่าแบบตั้งใจ
คือ อ๋อก็ พุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะ
อืม อ่า
แต่จิตต้องเชื่อ
ครับ
คือความตั้งใจไม่ใช่หน้าตั้งใจนะคะ
อืม
ความตั้งใจหมายถึงตั้งใจภายในอ่า
ใจ ครับ
ครูอาจจะติดปากอยู่แล้วนะคะแต่เวลาจะสวดให้ใครฟังบางทีมันต้องตั้งสติเหมือนที่พี่อูพูดเมื่อกี้อ่ะลองตั้งสติซิอะไรเงี้ยเพราะบางทีเราอ่ะสวดเยอะ
ครับใช่ นั่นแหละถึงจะบอกทุกคนไงถ้า
ใช่ครูสวดเยอะ
ถ้าคุณมีสติมีสมาธิมีศรัทธาเนี่ย คำบริกรรมคาถาของคุณออกไปเนี่ย เขาจะมีผลจะมีผลในตัวของอักขระของเขา
ค่ะ ค่ะ
มีความเชื่อมั่นมีความศรัทธามีความเชื่อถือ
ค่ะ
มันถึงจะเกิดผลนะครับไม่ใช่ว่าไปแล้วจิตใจไปไหนก็รู้ปากงุ้มเงี้ยมงุ้มเงี้ยมไปอย่างเงี้ยไม่ไม่ได้ผลหรอกครับเหมือนกับคุณพูดอย่างนี้แหละ
อ่า ใช่ ใช่
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ใช่ค่ะเวลาเรานึกขึ้นได้อะค่ะจิตเราอะโอ้โหวันหนึ่งจิตเราว่างเยอะมากเลยฮะหมายถึงจิตนะไม่ใช่หมายถึงสมองสมองนี่ไม่ค่อยว่างหรอกคุณคิดนั่นคิดนี่คิดนู่นเป็นเรื่องปกติแต่จิตเราอะค่ะจะว่างบ่อยนะเพราะว่าจิตว่างปุ๊บมันจะฟุ้ง
เนาะ ครับ อืม
ครูอะค่ะจะมีบทเบรกจิตตัวเองอย่างที่บอกค่ะเรานึกอะไรได้อะจิตมันจะสั่งอะค่ะอย่างเช่นอ่าพุทธังสรณังคัจฉามิที่ครูบอกคุณนะคะธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิวันหนึ่งไม่รู้กี่แบบไม่รู้ท่องเท่าไหร่อ่ะนับมือนับไม่ได้เลยอ่ะเพราะว่าพอจิตพอจิตครูจะไหลหรือหรือจิตอ่ะมันมันไวเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครูจะรีบท่องเลยนะคะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิอยู่แบบนี้ค่ะแต่เมื่อไหร่ที่ครูรู้สึกแบบ เอาอีกแล้วจิตฟุ้งอีกแล้วครูก็พุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะนะคะก็นำมาเงินนำมาทองนำมาของของกินของใช้ของอยู่อะไรแบบนี้ค่ะหลั่งไหลมาคุณคิดดูนะของในบ้านครูเหลือกินเหลือใช้มากค่ะไม่รู้ใครต่อใครส่งมาโอ้ยคุณผลไม้เนี่ยแบบนับไม่ถ้วนเลยครูเนี่ยเอาไปทำบุญแจกพ่อแจกแม่แจกพี่แจกน้องผู้บริหารทุกคนได้กินหมด
อืม ครับ
เนี่ยค่ะเพราะครูท่องคาถาบทนี้พุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะ นี่คือคาถาที่เรียกเงินเรียกทองเรียกของเรียกทรัพย์อะค่ะนะคะจิตมันไม่ฟุ้ง
ครับ
ใจมันเชื่อแล้วมีกินมีใช้